องนะคะ ถ่ายรูป วิวถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ถ่ายรูปองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ หากใครมานะคะ หากใครมาเยี่ยมชมนะคะ และอยากได้ภาพถ่ายเป็นที่ระลึกกับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ติดต่อพี่จิมมี่เรื่องจริงได้ค่ะ ก็จะมีน้องโอ้ด้วยนะคะ น้องเมฆยังไม่มาเนาะ น้องโอ้นะคะ คิดแพง <laughs> เท่ากันเลย ใช่ค่ะ ก็ขยับ <laughs> รถเข้ายากนะ อาจจะเป็นเพราะรถเข้ายากนะคะ ทางนี้ก็รถไม่เข้ายากนะคะ ก็เป็นความเสี่ยงน้อยเนาะ ความเสี่ยงน้อยเพิ่นบอกนะคะ ความเสี่ยงน้อยกว่า ทางโน้นความเสี่ยงเยอะกว่า แต่ขยับไม่เท่าไหร่เนาะ ความเสี่ยงก็รถเข้ายากนั่นเองนะคะ อ่ะ ร้านพี่จิมดีใจด้วยค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ร้านนี้ ร้านน้อยๆ น่ารักกระทัดรัดนะคะ พื้นที่ก็โอเคนะคะ นี่ อุ้ย สวยงาม พร้อมถ่ายค่ะ พร้อมถ่าย พร้อมถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นร้านน้ำแข็งใสน้องแอนนะคะ น่ารักอีกร้านหนึ่ง น้ำแข็งใสยังไม่มาจ้า รอวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ยังไม่พร้อมนะคะ ดีนะที่แม่กันเบรกทัน ใช่ค่ะแม่กัน น้องไหมกำลังไปหาเงินมายกอยู่พอดีนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ร้านน้ำแข็งใสน้องแอนจ้า ด้านข้างเป็นสีแดง ด้านหลังเป็นสีเหลืองเด้อค่ะเด้อ ด้านหน้าเป็นสีชมพูค่ะ นะคะ แต่งร้านด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็ป้าย ป้าย แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็เก้าอี้น่ารักน่ารักนะคะ สามชุดด้วยกันนะคะ เก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้นั่งทานเนาะ หากใครไม่อยากนั่งทานข้างร้านน้องแอน ก็นั่งรอก็ได้ค่ะ นั่งรอตรงนี้นะคะ แล้วก็ยกไปทานที่ศาลาธิดาเศรษฐีก็ได้นะคะ นี่ร้านน้ำแข็งใสน้องแอนแฟมิลี่และลูกๆนะคะ วันนี้ลูกๆก็ไปโรงเรียนกัน ลูกๆก็ไปรีดผ้ากับหนูนาด้วยจ้า เพราะว่าน้องบอกว่า แม่หนูนา หนูรีดผ้าไม่สวยเลย รีดให้หนูหน่อย พอแม่หนูนารีดเสร็จ โอ้ย มันสวยมากๆนะคะ มันสวยมากๆเลย สวยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันใช้เตารีดพิเศษเนาะในการรีดผ้านะคะ ตัวละ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะ กระโปรงเล็กก็ 10 บาท รวมชุดละ 25 สี่ชุด 100 โอ้ย แสนจะถูกนะคะ ค่าไฟแพงด้วยนะคะ ค่าไฟฝั่งนั้นก็จะแพงกว่าฝั่งนี้หน่อยนึง คุณชวนพิษสวัสดีค่ะ ว้าว โอ้ วันนี้ท่านสมาชิกเข้ามาชมแม่นมเปรี้ยวน่ารัก 80 ถึง 90 เลย ขอบพระคุณค่ะ โอ้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แม่กัน แม่ปัดนะคะ ยินดีด้วยนะคะ นี่ร้านน้ำแข็งใสน้องแอนแต่งแบบน่ารักน่ารักนะคะ ด้านข้าง อ้าว ซ่อนเปรี้ยวนะคะ ซ่อนเปรี้ยว ซ่อนเปรี้ยว ซ่อนเปรี้ยวก็คือมีสีแดงนะคะ สีแดงอยู่ด้านข้าง ตัดขาวตัดเหลืองนะ ด้านหลังก็โทนเหลืองนะคะ ก็เป็นสีสบายตานะคะ เหลืองสบายตา ด้านหน้าสีชมพูสวยงาม ด้านหน้าสีชมพูสวยงามนะคะ แต่งน่ารักมากเลยนะคะ แต่งน่ารัก สีชมพู สีฟ้านะคะ แล้วก็รูปน้ำแข็งใสสวยค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ดอกไม้ก็กำลังบานกำลังงามพอดีนะคะ ต้นดอกไม้ของเพิ่นนะกำลังงาม ก็เป็นดอกไม้ที่แบบว่าคิคุคิคุด้วยนะคะ เข้ากับบรรยากาศ เข้ากับร้านเนาะค่ะเนาะ เข้ากับร้านบรรยากาศดี เปิดร้านนะคะ แต่งร้านเปิดร้านแล้ว แต่ว่ายังไม่มีของขายนะคะ น้องบอกว่าจะไปซื้อของก่อนจ้า ยังไม่มีของมาขายเด้อคุณกนพรม้าชัยสวัสดีค่ะ คุณจันทนานะคะ มาค่ะมาค่ะ ร้านน้ำแข็งใสแอนแฟมิลี่ด้วยจ้านี่เด้อเป็นแต่งร้านแล้ว สวยงามนะคะน่ารักนะคะ ของพี่จิมก็น่ารักนะคะ สีร้านของพี่จิมนี่เข้ากับบรรยากาศน้ำแข็งใสเลยนะคะ <laughs> เข้ากับบรรยากาศเลยนี่ค่ะ สวยงามน่ารักจริง ๆนะคะ มาร้านนี้ ร้านนี้สองร้านสองร้านด้านข้างนี้นะคะสองร้านด้านข้างนี้ก็จะเป็นร้านของเสียเส้นนะคะ กับแม่คำสายจ้า สีขาวฟ้านะคะ เทาเทาฟ้านะคะ เทาฟ้า สีไม้นะคะ สีไม้ด้านในนะคะ ก็เป็นสีเปลือกไม้สีเขียวนะคะ สีฟ้าขาวนะคะร้านเสียเส้นกำลังจัดร้านอยู่นะคะ มีปลาแห้งเพียนนี่ขายด้วยนะคะ มีขนมอื่นๆนะคะ ขนมทอดนะคะ ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยแล้วก็มียานวดนะคะ ยานวดของพี่อันนี่นะคะ มียานวดด้วยจ้า คุณจันทิพย์สวัสดีค่ะ เชียงใหม่มีหลายร้านอยู่ค่ะ แต่ไม่ลอยอยากกินน้ำแข็งใสน้องแอน <laughs> อยากกินน้ำแข็งใสน้องแอนบอกคุณพี่กันนะคะ คุณจันทิพย์มาค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ร้านน้ำแข็งใสหากินยากโอ้เหรอคะวาสันไม่กันว่าคุณยายย้อยสวัสดีค่ะ คุณยายอ้อยยายอ้อยสวัสดีค่ะนี่ร้านสีเส้นนะคะ สีฟ้าเทานะคะ ฟ้าเทาฟ้าขาว โทนฟ้าสบายตานะคะ แล้วก็ร้านสีเหลืองสวยนะคะ ร้านของแม่คำใสก็สวยนะคะ น่ารักในอีกสไตล์หนึ่งนะคะ สวยจริง ๆนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ แม่ยังไม่ได้เปิดร้านเนอะแม่ยังไม่ได้มาเปิดร้านอ่ะนี่นะคะ ก็คือกำลังจัดร้านกันอยู่นะคะกำลังเป็นร้านนะคะ เป็นร้านแวะมาเด้อจ้า แวะมาเยี่ยมมารับชมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหน้าลุงพลจ้า